เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยได้เจ้าทะเลโอ้โห
เอ้ย
อี พี โคตรเยอะโอ้กูกูกูได้ อี พี โคตรเยอะเลยเฮ้ยกูตายเออกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย ผมพาพี่เวลมาเนี่ย
โอ้เอ้ยรู้สึกนะเอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเน่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคุณดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวนะ ไอ้ไว้มันคือเกาะอะไรวะข้างบนนู่นน่ะ
เฮ้ย เกาะอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีโยรูด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกูเป็น Robux Robux ซอสป่ะ
เฮ้ยโรบักซอน
กูตีไม่จะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยเข้าอยู่โอ้โหตัวดำปี่เลยว่ะ
ไปฟาร์มเวลมาไปฟาร์มเวล
เย็ด โคตรเฟี้ยว โอเคตอนนี้เฮ้ย
โอ้
เรือผี มึงเห็นปะ
เออ เนี่ย
โคตรบ้าเลยว่ะโอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเด็กคือว่า map ทำการอัปเดตมาแล้วก็มีเจ้าทะเลมาวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมารีวิวเขาเรียกว่าผลด้ายตื่นแล้วก็เจ้าทะเลนะครับผมแล้วก็เล่นชิวๆนะคนดูครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งกลับมาเล่นใครของหายเหมือนผมคอมเมนต์กันเลยด่วนๆนะครับของกูหายหมดเลยนะครับผมคนดูโอเคใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ครบห้าร้อยไลค์ขึ้นไปด้วยกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่า let's go
เธออยากจะไปไหนเธอก็ไปเถอะนะฉันไม่เหมือนคนเพราะตอนนี้ง่อยยังมาคอยพบเจอแต่คนที่ทำให้เหนื่อยล้าและถ้าเขาทิ้งเธอไป
โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการขับเรือใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ขับเรือไปไหนวะไอ้ไว้ขับไปไหนวะ
จะไปดูเกาะที่แบบเกาะสุดท้ายเลยแล้วกัน
ไหนวะเกาะลาสเทลนะ
เอา ไม่ใช่พี่มันเป็นเกาะทรายพี่
อ๋อไอ้ห่าเอ้ยหรือว่าเกาะสุดท้ายของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์กูถามจริงอะไรนั่นน่ะไอเกาะข้างบนมันคือเกาะสกายเปียรุ่นใหม่เหรอวะ รุ่นไฮเทคเหรอเฮีย
เออว่ะมันสวยว่ะ
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ขึ้น
เฮ้ยเองยังไม่เคยขึ้นเลยเหรอ
เออยังไม่เคยเลย
ถ้าเกิดว่าคนดูกดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับแอดมินแล้วก็ให้แอดมินเนี่ยพาผมขึ้นไปข้างบนนะท่านผู้ชมใครอยากจะเห็นก็กดไลค์กันด้วยนะครับโอเคเพราะว่า
เออ
แอดมินก็เป็นรุ่นน้องผมนี่แหละนะครับผมเป็นเพื่อนน้องกันนั่นเองโอเคครับไหนไหนอ๋อก็เรือซ้ายนู่นนะนะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยแวะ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 ก่อนนี่ก่อน
เออ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็อัปเดตมาคือคูณสี่
เอออะไร
อี พี บอสนี่นะครับผมแล้วก็อ่าเขาเรียกว่า boost นะครับผมเหมือนกับ Speed of the Time Spawn คืออะไรวะเหมือนกับทำให้บอสเกิดเร็วเหรอเออประมาณนั้นแหละนะครับผม
อ่าอ่าเฮ้ยพี่ผมสุ่มผลได้ผลผลผลไอ้นี่ผลอะไรวะโมจิโมจิ
เอ้ยเฮ้ยขอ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 
เอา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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เหรอโมจิเหรอเฮ้ยเรือผีป่ะน่ะเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ย
เอามันไปเองแล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสุ่มสุ่มกันมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
สื่อเราดิสื่อเราดิสื่อเราเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผลผลไฟอันนี้ผลไฟ
ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผลยางผลยางนี่
<laughs> กูกูกินนี่ดีใช่ไหมโดนัทเออกูตาย
เอาเออ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยไว้มึงดูดิ <laughs> กูไม่ตาย
โคตร
เฮ้ยเอ
โคตร้
ยกูบักเหรอมันไม่ตายเลยดีอ่ะกินผลปีศาจไปเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ครับ เอาตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มากูจะมาได้
ขึ้นยังไงนะพี่จะขึ้นยังไง
อาชึบ อาชึบนี่ไงไป
เออเอ้ย
let's go เดี๋ยวเรามาดูหน้าเจ้าทะเลนะโคตรฮาเลย
โอเคไป
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันเฟี้ยวนะกูบอกเลยนะ map Two Piece นะเว้ยมึงดูถูกได้ไง ไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามันจะลักษณะแบบไหนกูว่ากูโดนทีเดียวกูตายว่ะ
เออ ทำไมเรือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันมันแรงไหม
แรงครับหายทั้งลำอ่ะเรือยังหายอะพี่
มึง ใช่หรอโอ้โห
เออ
โหดจังวะ
เคยโดนแล้วเคยโดนแล้ว อ๋อ
ไป มึงอย่าเออเข้าไปดิเข้าไปใกล้ๆดิ
เอาเลย เฮ้ยระวังระวังระวังมันโหดโหดกว่านี้
ใช่หรอ มันเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออรูปร่างรูปร่างรูปร่างกับพลังมันคนละเรื่องกันเลยนะพี่ระวังแล้ว
นอนอ่ะนอนเจ้าทะเลปะเนี่ยเฮ้ยใกล้ๆดิใกล้ๆดิ เฮ้ยใกล้ๆใกล้
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวัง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 เดี๋ยวลองลองตีลองตีตรงนี้ไหมพี่มี
เฮ้ย
skill ตีไกลไหม
เออแป๊บนึงนะมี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 โอเคโอเค
อ่ะพี่พี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยตีมัน <laughs> ตีไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันผมพี่
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ย ตัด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 
เฮ้ย เฉียดเฉียดเฉียดอยู่เฉยดิ
เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ เฮ้ยกูจะฆ่าเจ้าทะเลโอ้โห
เอ้
อี พี โคตรเยอะโอ้กูกูกูได้
ย
อี พี โคตรเยอะเลยแล้วกูตายเออกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย ผมพาพี่เวลนะเนี่ย
โอ้เอ้ยแป๊บนึงนะโอ้โห อี พี โคตรเยอะ อี พี โคตรเยอะเลยโอ้สี่ร้อยสี่ร้อย
อ้าว ตาย
โอ้โหรัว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 หกร้อยหกร้อยเบี้ยวแล้ว โอ้เจ็ดร้อยแล้วน้องเฮ้ยมันบั๊กปะเนี่ย ไม่
บักไม่บักไม่บักมันได้พีเยอะมากพี่ตอนเนี้ย
โอ้โห กูขอต่อเลยได้ไหมทำไม มึงอยู่ก่อนไหนมึงอยู่ก่อนไหนอยู่ก่อนไหน
ได้ได้ได้ ที่เดิมที่เดิมก่อสมผลเหมือนเดิม
โอเคก็ไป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  ก่อนนะสุพลเนาะ
โห ก่อสมผลพี่
เฮ้ยมันยังขึ้นอยู่เลยมันยังขึ้นอยู่เลยอะเลเวลพันกว่าแล้วเนี่ย
ข้างหลังก่อนเลย
มึงขับมาเลยมึงขับมาเลย
โห
โอ้โหเลเวลพันกว่าทำไมเยอะจังวะเองเองไม่เท่าไหร่
ครับได้ เวลหมื่นสี่ครับผม
โอ้โห ว้าวว้าวโคตรเยอะเลย
เป็นไงเกินครับ
อัพแต่ดีวิฟุตเลยจังช็อตนี้โหปั๊มเบี้ยวกับเจ้าฮาเลคนดู โคตรชิล ดีบ้าเอ้ย
อันนี้ก็แบบบวกไม่ใช่แค่พาไปดูอย่างเดียวสอนวิธีรัดเวลนะครับ
อันนี้คือรัดเวลเลยนะเนี่ยคนดูรัดเวลแบบ easy เลยนะเว้ย
เออ
easy นะ
เร็วมากเร็วมาก
โอเค โอ้โหโอ้โหมันตันเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ใช่ไม่รู้อ่ะพี่มันมันเกินหนึ่งหมื่นมาแล้วอะผมอ่ะ
โอ้โห
งงเหมือนกัน
โอเคเวลสองพันละ <laughs> กูกูเล่นวันเดียวเวลสองพันเนี่ยนะเออไป
<laughs> ไม่ถึงวันแค่แป๊บเดียว
เฮ้ย
ไม่กี่นาทีเท่านั้น
มันจะถึงปะวะ เออลองดูนะคนดู
ง่ายดายมาก ผมถึงแล้วผมถึงแล้วพี่อยู่ไหนน่ะ
นี่อยู่เกาะเกาะใกล้ๆมันอ่ะเห็นไหมสิพี่ใช้
มาดู
skill ไหม
เกาะใกล้ๆมันเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเห็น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 แล้วเห็นแล้ววิบวิบวับวับ
เออนั่นแหละ มาเลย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 
ตาตาตากระทึก
มามามาละไว้เฮ้ยไว้ไว้
มาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยใกล้ๆนะใกล้ๆนะอีกรอบนะอีกรอบนะอีกรอบนะโอเค
อีกแล้วอีกแล้ว
แม่งแล้วแม่งเสือกแบบว่าดีด้วยนะอยู่ใกล้ๆเกาะนี้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ชิเฮ้ยอย่าใกล้ๆเอ้ยมันใกล้เกินเดี๋ยวกูตายขึ้นมาเฮ้ยแต่เวลเราก็เยอะแล้วนี่หว่าแต่มันก็โคตรแรงใช่ไหม
เออ เออแรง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 วันนั้นผม
ไว้ไว้ไว้ ใกล้ชิดเลยนะเว้ยกับไว้ไว้ไปใกล้ชิดเลยนะ
เจ้าจริงดิ
เอาเลยเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เออตรงเนี้ย
ผมไม่ค่อยอยากจะซ่ากับมันอะเอาประมาณนี้ประมาณนี้
เนี่ยเฮ้ยมองตามมาสบตามมาหน่อยสบตามมาหน่อยเอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงเจอกูฮู้ฮู
เฮ้ยวันที่ เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
้ มาดิมาดิ
combo skill
combo skill combo skill ยาฮู
เออ พี่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเบี้ยวกูขึ้นแล้วเฮ้ยไปไป
เบลเด้งไหมเบลเด้งไหม
มาดูนะดูก่อนดูก่อนดูก่อนเฮ้ยแป๊บเดียวกูค้างเบี้ยวกูค้างเออ
โอ้เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอ้าเกมค้าง
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยมาแล้วโอ้โหคือโคตรเยอะเฮ้ยไปเออโอเคโอเคไปมึงมารีเอ้ยเอ็งรออยู่ก่อนดูเดี๋ยวพี่ไปหา เดี๋ยวรีวิว
ก่อนก่อนซ้ายพี่
โอเคโอเคมาแล้ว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 โอ้โหเวลคือโคตรเยอะ
ก่อนซ้าย
ดีวะ
เฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วสวยสวยเอ้ยเอ้ย
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นวันนี้ วันนี้กูอยู่ในเกาะนี้จนกูเวลตันเลยได้ไหม map map นี้จนกูเวลตันกูตันเลยได้ไหม
เซตเลยเซตเลยพี่เซตตรงปุ่มน่ะ ไอไอกลมๆเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เออพี่เอาเมาส์ไปคลิกเอาเมาส์ไปคลิกเออ
อ่าคลิกแล้วคลิกแล้วอ่าคลิกแล้ว
โอเคสวยสวยเอาเลยมาเลยมา
มาคุณดูครับมาเดี๋ยวเราทำการมารีวิวผลได้ตื่นนะครับโอเคมาลุยเลยลุยเลยลุยเลย
อ่านี่เป็น skill สั้นนะครับ นี่นะนี่ skill สั้น
มันจะมีกี่ skill พูดกับคนดูก่อนกี่ skill
มีส
สี่เหรี่อ
skill ครับผมสี่สี่
C C R Z X C V ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค skill Z รอบครับผมขอดูอีกรอบ
เนี่ยครับมันจะเป็นกระสุนครับเหมือนกระสุนได้
เฮ้ยพูดตรงนะเว้ยมึงเคยดูสไปเดอร์แมนไหมประมาณนั้นเลย นะปล่อยใยน้อยๆอ่ะเออปล่อยใยน้อยๆแบบไปนะคนดูประมาณนี้เฮ้ยสมุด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 
ยิงใหญ่ เออ นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยเจอสมุดแล้วสวยได้อาคีแน่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอันนั้น เฮ้ยหาหมูฮาคีบุ๊ก แล้วกดตัวอะไร
อ่าเจครับผมเจเจ
เจเจเฮ้ย
โอ้ยอย่าง
เฮ้ยมึงดูดีโอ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  เฮ้ย
ผมมันช็อตได้พี่ตีมาก่อนพี่ตีมาก่อนเออผมมันช็อตได้
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูต้อง เอาดีดีดี
เอาไอ้เหี้ยกูขยับตัวไม่ได้ มันหยุดเวลาได้พี่มันหยุดเวลาได้
ฮะเออหยุดแล้วกูตายเลยโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยโอ้โหทีเดียวตาย เดี๋ยวค่อยมามามาเดี๋ยวเรามานี่ดีก่อนอ่า
เด้ง เอาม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 า
skill X ครับผม skill X ขอดู skill X หน่อย
อ่านี่เป็น skill X ครับ
เฮ้ย
มันเป็นเหมือนแบบ
เลเซอร์ยิงอ่ะเป้งเป้งเป้ง
ได้ เออ เลเซอร์ได้อะเอออย่างเงี้ย
อ่าก็ประมาณนี้ skill C แล้วครับ
skill C ก็จะเป็น skill เดินทางครับผมอย่างนี้เหมือนยิงยานสไปเดอร์แมนอะเวลามัน
อ่า
ยิงตึกอะเออ
skill V ล่ะ skill V ล่ะ
อ่า skill V มันจะเป็น skill ที่อลังการมากอ่าดู
ไหนอะไรขอดูหน่อย
นี่มันจะเป็นการขังอะแต่มันไม่ได้ทำ damage
เฮ้ย เฮ้ยกรงนกใช่ไหม กรงนกใช่ไหม
ใช่ผม
แล้วก็แบบทำให้กูคิวได้แบบ
ผมใช่
easy
เออโอ้โห โคตรโกง
เห็นว่าเอ้ยโคตรโหดอ่ะแต่ผมว่าผลแสงก็โหดนะเนี่ยคนดูมันบ้ามากเลยอ่ะผลแสงอ่ะ
เออ ใช่ใช่ผลแสงโหดมาก
โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะน้องชาย
ใช่ครับผม
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เลยกดแชร์คลิปนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ Two Piece ก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย
<laughs>
ไอ้ห่าเอ้ยกูขอค่านีโอเอ้ยดีโอดีโอเออนีโอเกมมิ่งเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเกมมิ่ง
เฮ้ยนี่ไงกูดูกูโดดได้แล้วการโดดเป็นโจ๊กเลยแป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยโดดได้แล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปมันก่อนมึงอย่าฆ่ามันนะแป๊บหนึ่งนะขอเอ้ยเฮ้ยมันเอาแล้ว
อ่าได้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 ระวังระวังระวัง
บัดดี้นีโอ ดิโอ สามาลูโด สมาลูโดสมาลูโดนี่ไงสมาลูโดไหมล่ะฮะฮะสมาลูโดคือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งมาก สวาลูโดไม่ใช่สมาลูโด
อ๋อใช่เหรอเฮ้ยดูดิดูมันดูมันมันค้างอ่ะเอาดินีโอนีโอห่าเลย ไอ้ไอ้ไว้เอาดิไว้ไว้ไว้เอามันเอามันไว้
อันนี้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 ผม one shot ได้
เออทีเดียวเบี้ยวไม่ขึ้นไอ้ห่าเฮ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะบุยบุยครับผมบ๊ายบายคนดูแล้วเป็นอะไรวะเนี่ยตัวกูมันกระโดดเอง
ไม่ไม่